สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Kradiz Gaming นะผมวันนี้เรามาเจอกันใน เกม Grand Saga นะครับผมซึ่งวันนี้เรามาใน กิจกรรมอัปเดตตัวละครใหม่เนาะ ก็คือเทพธิดาแห่งเสียงเพลงนะครับผม Yuna นะครับก็เป็นตัว ธาตุลมนะครับผม ตัวธาตุลมตัวที่สองเนาะ เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครกันก่อนแล้ว จริงๆเซตนี้เขา ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะครับผม โอเคนะครับเราได้ตัวละครธาตุลมมาใหม่ละ
わらわにお任せじゃ。
อ่าซึ่งเป็น นี่เลยครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบ การโจมตีกันก่อนนะ ก็คือเวลาโจมตีนะเขาจะเป่าขลุ่ยนะเห็นปะ อ่านี่ครับตัวละคร Yuna ของเรา
待ちわびた旅じゃ。
ไปดูรายละเอียดกันก่อน ก็จะเป็นโจมตีอ่าเป็นเวทนะครับผมตัวละคร Yuna คือ อ๋อ อันนี้เป็นใช้ตอนศัตรูเข้ามาใกล้นะ อันนี้ skill Blade เดี๋ยวนะ skill อันนี้เขาคืออะไร skill class เขาคืออะไรนะ ลองหาก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ปลดล็อก
いつでもよいぞ。
skill class อ๋อ เพิ่มหลบหลีกให้เพื่อน หนึ่งหมื่น นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วก็เพิ่มเลือด หกเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ถือว่า ดีอยู่นะ ไอตัวละครน่ารักมากเลยครับผม ชื่อแบบ Yuna นะ แต่ว่า คือธีมเกาหลีชัดๆ โอเคครับ เราไปดู ไอ้เขาเรียกอะไร
あなたのこと。
แกน weapon ของเขากันครับ
はあ？
ก็จริงๆแกน weapon ของเขาเข้ามาในตู้ธรรมดาแล้วด้วยเหมือนกัน ตู้นี้ก็มีแล้วนะ เราไปดูอันนี้ดีกว่า
ひょっとしてちょっと言いにくいこと？
โอเคนะครับเรามา ดูกันที่ใบ
何か忘れ物でもしたの？
ใบแรกนะ อันนี้ skill เป็น skill ตีหมู่นะ แล้วก็มีโอกาส
えっと、
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหล
えっと、何を話せばいいかな。
เป็นเวลา สิบห้า วิอ๋อ ก็ passive โอ้โห
せっかく来てくれたし、
เพิ่ม damage physical และ
お話でもする？
damage เวทนะครับ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งทีมเลยนะ วิใบนี้มันดีมากเลยนะ น่าสนใจสุดๆเลยครับ อยู่ๆก็เด้งออกเฉยเลย เขาปิดเซิร์ฟแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อ้าวไม่ใช่ โอเคนะใบแรกเรา ดูไปแล้วเนาะ
いらっしゃい、待ってたよ。
โอเคใบแรกก็คือใบนี้นะครับ ตีหมู่แล้วก็ทำให้ศัตรูติดเลือดไหลแล้วก็ passive เขาจะเป็น เพิ่ม อ่า อะไรเดีย
せっかく来てくれたし、
เพิ่ม damage physical และ damage เวทนะ
お話でもする？
สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า ถ้าขั้นเต็มก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า เยอะเหมือนกันนะ
そんなに見られたら恥ずかしい
แล้วก็
かも。
ใบที่สองครับ อ่าคาโกไดจิ
何か忘れ物でもしたの？
อันนี้ skill เป็น skill heal เนาะ เหมือนแบบว่าสร้าง heal เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ อันแรกเนี่ยเขาจะ heal
何をそんなに見ているの？
เลือดสามสิบเปอร์เซ็นต์จาก อ่าจาก damage ของ
もしかして私のこと？
คนไล่นั่นเองครับผม แล้วก็จะ heal ทุกๆ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินะ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
どうしたの？
ulti ก็เหมือนกันครับ ulti เพิ่มเป็น
ぼーっとして。
สี่สิบ นะครับ แล้วก็ heal อันเนี้ย ส่วน passive เนี่ย อ๋อ เมื่อต่อสู้กับผู้เล่นนะครับเมื่อต่อสู้กับผู้เล่นนะ
何してるの？
อ่า สิบห้า วินาทีแรกเนี่ย จะลด damage ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมาะกับ พี วี พี อยู่
何か面白いことでもあった？
มั้งนะ <laughs> ใบที่สามครับ อ่า อะไรเนี่ย ฮงกิวดงนะครับผม ใบที่สามนะ
私に聞きたいことがあるの？
ก็ เหมือนเสกศัตรูให้เป็นตุ๊กตานะเนี่ย เสกศัตรูให้เป็นตุ๊กตา แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆนะครับผม
ここで寝ちゃダメなんだけどな。
ก็อ่า เสกศัตรูให้เป็นตุ๊กตาเป็นเวลาสี่วิด้วย passive ก็ดูจากรูปแล้วนะครับ กันแช่แข็งนะ passive กันแช่แข็งเฮ้ย
何か忘れ物でもしたの？
เรามี กันแช่แข็ง เอส เอส อาร์ แล้วเว้ย ก็ใบสุดท้ายนะครับ จิ้งจอกเก้าหางนะ ใบนี้
どうしたの？
ตอนนี้เหมือนเดิมครับ skill ก็คือแปลงร่างนั่นเอง
ぼーっとして。
ไปแปลงร่าง แต่ว่าเดี๋ยวนะ
ここで寝ちゃダメなんだけどな。
อ๋อ อันนี้ skill เดี่ยวนะ แต่ถ้าศัตรูเป็นบอสเนี่ย damage จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบ เหมือนแบบว่า
そんなに見られたら
จะเพิ่ม damage ใส่ศัตรูที่เป็นบอส
恥ずかしいかも。
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบห้าวิ ประมาณนี้ครับ ไอ้ skill ตอนพัฒนาก็เหมือนกันนะ
そんなに見られたら恥ずかしい
skill เดี่ยวแต่ว่าเพิ่ม damage ใส่บอส
かも。
ส่วนอันนี้เป็นจากรูปเนี่ยไม่ต้องสืบครับ ก็คือ ไม่สนเกราะ หรือ ignore def นั่นเองสำหรับ
何か面白いことでもあった？
ศัตรูที่เป็นธาตุดินนะ โอเคนะใบ เอส อาร์ สามตัวไอ้สี่ใบเข้าไปละ มีเอส
えっと、
อาร์ อีกสองใบเนาะ
何を話せば
เดี๋ยวนะ มีใบนี้ ใบนี้เหมือนกันครับ ฮิว สร้างฮิวนะครับ สร้างพื้นที่ฮิว
聞きたいことがあるの？
ก็คือ แปด วิ วิละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ แปด วิ วิละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ส่วน passive
何か忘れ物でもしたの？
ผมว่า passive อันนี้โคตรดีเลยนะ ทุกครั้งที่ไล่ skill อ่ะ จะใส่เกราะให้ตัวเองนะผม จะได้เกราะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก max เลือด โห อยู่ได้ สามวิ
ここで寝ちゃダメなんだ。
เดี๋ยวนะ ถ้าเราอัพขั้นเต็มเราได้เท่าไหร่เนี่ย อัพขั้นเต็มได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มันเยอะนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเลือด
何か面白いことでもあった？
ทุกครั้งที่ไล่ skill เฮ้ย ถือว่าโอเคอยู่นะ ส่วนอันนี้ อ่า เดี๋ยวนะ
お話でもする？
ทำ damage ใส่ skill หมู่ หมู่นะครับผม เฮ้ย ทำ damage หมู่นะครับผม ใส่ศัตรูที่เป็น monster แล้วถ้าเป็น monster ธรรมดา skill จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ monster ธรรมดาคือ monster ที่ไม่ใช่ บอสนะครับผม แล้วก็ป้องกันเขาเรียกอะไรนะ
顔に何かついてる？
ป้องกันพิษ อ๋อ โอเคนะครับสำหรับ หก ใบเนาะ ของตัว Yuna ประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่อัปเดตกิจกรรมนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็อันแรกเลยนะครับ ม้าใหม่นะ ม้าใหม่ นี่ม้าตัวนี้เลย เขาบอกว่ามันวิ่งเร็วขึ้นนะ วิ่งเร็วขึ้นกว่าตัวเดิมๆอ่ะ เขาว่าอย่างนั้น แต่ผมไม่มีเพชรเติมนะผม มันต้องใช้เพชรเติมนะ ตัวนี้เพชรเติมเหมือนกัน โอเคครับเพชรเติมเพียบเลยครับ แล้วก็จะมี Battle Pass ใหม่นะ ได้เป็น skin นี้ของ Yuna นะครับผม ก็จะมีกิจกรรมเนื้อเรื่อง อ่า เนื้อเรื่องของ Yuna
人、
ก็จะแจก
すべてに
เฮ้ย
尊い命が宿っておる。
นี่แจกใบนี้สองใบเลยเหรอ อ๋อ แล้วก็ใบนี้ด้วย เป็นตัวไว้อัปเกรดนะครับผม แล้วก็นี่เขามีสุ่ม แกนเวพอนของ Yuna นะ เออ เห็นปะ
私が一生懸命考えて選んだ報酬ですよ。
เรามาดูกัน โอ้ใช้แต้มเยอะเหมือนกันนะสามหมื่น นี่ก็จะได้อีกมา ก็สำหรับใครที่จะหาแลกนะผมว่าก็เนี่ยข้างบนเนี่ย จริงๆเขามีกิจกรรมแจกพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ใบนี้เนี่ยเนี่ยเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ อ๋อเขามีอัปเดต เป็นพวก ยู อาร์ แอล ต่างๆนะ แล้วก็ระบบ
エスプロジェンのために。
Kingdom เนี่ยพอเรากดเข้ามาปั๊บ เวลาเราจะเซตใช่ไหม เรากดนี้มาปั๊บ มันจะบอกเลยว่า สมมุติเราจะลงร้อยครั้งเนี่ย อ่า มันจะใช้อันนี้
慎重さも大事ですよね。
สี่สิบอัน อ่า เห็นป่ะครับ นี่คือติ๊กไม่ให้มันใช้
一緒に選びましょうか。
อ่า จะใช้ สี่สิบอันนะ
王国任務は一度に一つずつしか遂行できませんよ。
ก็หลักๆเขาก็จะมี อ๋อ มีกิจกรรมของคุยครับผม แล้วก็จะมีกิลวอลเหมือนเดิมนะ อ่า คัตเซอร์ของคุยนะ ก็จะแจกนี่ เห็นไหม เอาไปลง ก็ทำ quest รายวันหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็ได้แล้วนะครับผม เนี่ยนี่คือ quest รายวันนะ ลงพวกนี้แหละ ก็เหมือนที่เราทำรายวันนั่นแหละ ไปโอเคครับผมก็สำหรับรีวิวตัว Yuna ก็มีประมาณนี้เนาะ สำหรับอัปเดตรอบเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะผม ลองไปสุ่มมานะครับ ของฟรีนะเขาจะมีอันนี้ให้สองใบผมว่าใบแปลงร่างกับใบแรกอะดี ใบแรกที่เพิ่ม โอ้โห
この声の主はそなただったか。
ใบนี้มันสำหรับพี โอพี นะเนี่ย เอามาดูวันนี้จะซ้ำหรือเปล่า ถ้าซ้ำนี่คือแบบดวงเกิน โอเค ไม่ซ้ำครับ ได้ฮงคิวโดง เคยนะ อย่างน้อยก็ไม่ซ้ำแล้วเนี่ยโอเคครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะผม นั่นคือการส่งกาชา
あなたの個性を見せて。
เดี๋ยวเราไปดู
いつでも良いぞ。
นี่ปะเนี่ย เฮ้ย มี ยังมีชุดนี้แค่ชุดเดียวนะ โอเคครับเราได้สุ่ม เพชรไม่มีนะเพราะว่า
こんにちは。今日もグランソウルに会いに来たの？
สุ่ม เซตเทวดาไปแล้ว ห้าสิบรอบ ได้หรือเปล่าเนี่ย
はあ？
เกลือไปแล้วนะครับผม โอเคนะ ไป นี่มาเปล่า เหมือนจะมานะครับผมแต่เป็น พอนอาร์ติแฟกต์นี่สิ อาร์ติแฟกต์นะครับผม เฮ้ย
魂を呼ぶ強い力を感じる。
ใบใหม่ด้วย
運命。
โอเคนะผมลืมรีวิวใบนี้ไปด้วยนะ ไอ้ใบนี้เหมือนจะ พูดไปแล้วนะครับคลิปก่อน อีกสามสิบโลนะ มาไหมมาไหม มานะผม โอเค แกนไม่พ่อน เออแต่ว่าไม่ใช่ธาตุลมนะ โอ้ใบนี้คือซ้ำเยอะมากนะ
お前の主。
มันแม็กแล้วนะไอ้ใบเนี้ย
はあ？
ความเกลือ สิบครั้งสุดท้าย
はあ？
นี่นะเกลือ โอเคครับสรุปแล้วก็ไม่ได้ ใบใหม่เลยเนาะ ก็ผมว่าน่าน่าเล่นนะอยู่นะดูดิ เทพธิดาแห่งเสียงเพลงนะผม คือการโจมตีมันดูแบบซอฟต์มากเลยนะดูดิ เออ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ